โรงเรียนบ้านเนินตอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 ตั้งอยู่เลขที่ 503 หมู่ที่ 2 ตำบลหนองขาม อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี มีเนื้อที่ทั้งหมด 6 ไร่ 2 งาน 90 ตารางวา เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึง ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวน 170 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 12 คน บริหารงานโดย นางสาวสายชน แย้มชื่น วิสัยทัศน์ของโรงเรียนบ้านเนินตอง คุณธรรมนำความรู้เคียงคู่สิ่งแวดล้อม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นโยบายของผู้บริหาร มุ่งเน้นไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ 3 ด้าน ดังนี้ 1. อุดมด้วยความรู้ เน้นด้านวิชาการให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น ครูสามารถพัฒนาตนเองเพื่อนำมาพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ให้นักเรียนมีพัฒนาการได้เหมาะสมตามวัย 2. อุดมด้วยสิ่งแวดล้อมที่ดีเน้นการจัดสภาพแวดล้อมทั้งรอบบริเวณโรงเรียน ภายในห้องเรียนให้มีความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย ดูแล้วสบายตาจัดระบบ 5 ส ได้แก่ สสาง สะดวก สะอาด สุขลักษณะ และสร้างนิสัย 3. อุดมด้วยความสุข เน้นการสร้างรอยยิ้มการให้เกียรติซึ่งกันและกัน น้องเคารพพี่ พี่ดูแลช่วยเหลือน้องมีการทักทายสวัสดี ซึ่งเป็นมารยาทที่ดีงามของสังคมไทย โรงเรียนบ้านเนินตอง ดำเนินงานตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 ครอบคลุมทุกด้าน ดังนี้ 1. PA เป็นฐาน ผู้บริหารและคณะครูโรงเรียนบ้านเนินตอง จัดทำบันทึกข้อตกลงในการพัฒนางานครบทุกคน เพื่อกำหนดเป้าหมายในการทำงานได้อย่างชัดเจน 2. สานต่อนวัตกรรม ผู้บริหารมีนวัตกรรม การบริหารสถานศึกษาด้วยกระบวนการอุดมสุขโมเดล เพื่อพัฒนาโรงเรียนบ้านเนินตอง ให้อุดมด้วยความรู้ อุดมด้วยสิ่งแวดล้อมที่ดี และอุดมด้วยความสุข คณะครูมีนวัตกรรมที่มุ่งเน้นพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้วยรูปแบบที่หลากหลาย ดังนี้ 1. นางสาวกิ่งแก้วพันหนอง จัดทำนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้กระบวนการเรียนรู้รายวิชาการงานอาชีพ เนินตองรวมใจปุ๋ยใบไม้ปลอดภัยไร้ขยะ และนวัตกรรมการพัฒนาการจัดการเรียนรู้รายวิชาวิทยาศาสตร์ เรื่องระบบย่อยอาหารชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัล Obe Content Center ร่วมกับการจัดการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ 5E 2. นางสาวกุณธรีเสือล่า จัดทำนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ STEP Model เพื่อแก้ปัญหาการบวกเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากัน โดยใช้เทคนิค Think Pair Share กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ 3. นางสาวชนทิชาเรืองฤทธิ์จัดทำนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้การสร้างสื่อการสอนมัลติมีเดีย ชุดเกมการศึกษาการอ่านการเขียนแจกลูกสะกดคำ เพื่อพัฒนาความสามารถในการอ่าน การเขียนแจกลูกสะกดคำสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 4. นายกิติศักดิ์จ้อยสุข จัดทำนวัตกรรมการพัฒนาการจัดการเรียนรู้รายวิชาประวัติศาสตร์ เรื่อง พระปิยมหาราช ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 จากการใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัล โอเบ Content Center โดยเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ตรง 5. นางสาวพรทิพย์วันวาน จัดทำนวัตกรรมอริยสัจสี่ฉันสร้างคนดีมีคุณธรรมสู่การแก้ปัญหาด้านพฤติกรรมอย่างยั่งยืน โครงการคุณธรรมสพฐ 6. นางสาวแพรวพันธ์ละม่อม จัดทำนวัตกรรมสื่อการสอนมัลติมีเดียชุด เกมการศึกษากอเอ๋ยกอไหนเพื่อส่งเสริมการจดจำพยัญชนะของเด็กปฐมวัย 7. นางสาววาสนาเดือนขาว จัดทำนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี การพัฒนาเด็กปฐมวัยโดยการจัดการเรียนการสอนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยใช้ข้าวพอเพียงโมเดล ซึ่งคิดเป็นร้อยละ 72.72 ของข้าราชการทั้งหมด 3. นำความรู้สู่อาชีพ โรงเรียนบ้านเนินตองได้จัดทำโครงการมุ่งเน้นให้นักเรียนทุกคนได้ลงมือปฏิบัติจริง เช่นโครงการพัฒนาทักษะอาชีพทักษะชีวิต ผ่านกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ นักปราชญ์ชุมชนมืออาชีพอย่างต่อเนื่องทุกปี และโครงการสถานศึกษาพอเพียงตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งในปัจจุบันโรงเรียนได้เข้ารับการประเมิน สถานศึกษาแบบอย่างการจัดการเรียนการสอน และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา 4. เร่งรีบอ่านเขียน โรงเรียนบ้านเนินตองได้จัดทำโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และผลการทดสอบระดับชาติเพื่อพัฒนาด้านการอ่านออก เขียนได้ คิดเลขเป็น และยกระดับผลการทดสอบโอเน็ตให้สูงขึ้น มีผลดังนี้ 1. โรงเรียนบ้านเนินตองมีผลการดำเนินงานการคัดกรองความสามารถ ด้านการอ่านและการเขียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 ครั้งที่ 1 และครั้งที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ดังนี้ โรงเรียนได้ดำเนินการพัฒนาด้านการอ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น โดยฝึกอ่านบัญชีคำพื้นฐาน การคิดเลขเร็วก่อนเรียนในภาคเช้า และสอนซ่อมเสริมให้นักเรียนที่มีผลการอ่านเขียนอยู่ในระดับปรับปรุงอีกด้วย 2. โรงเรียนบ้านเนินตองมีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานโอเน็ตชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2566 รายวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ สูงกว่าระดับประเทศ และมีผลคะแนนรวมเฉลี่ย 4 วิชาสูงกว่าระดับประเทศ 5. เรียนดีมีความสุข โรงเรียนบ้านเนินตองได้ดำเนินการตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 ที่มุ่งเน้นให้นักเรียน เรียนดีมีความสุข ผ่านกิจกรรมต่างๆ ของโรงเรียนเป็นประจำอย่างต่อเนื่อง จากการดำเนินงานทุกด้าน ได้รับความร่วมมือจากคณะครูทุกท่าน ในการทำงานทุกด้านด้วยดีเสมอมา